ในฐานะแฟนบอลลิเวอร์พูลผมเข้าใจความรู้สึกเด็กหงส์ตอนนี้ดีครับ เชื่อว่าเราหลายคนน่าจะอยู่ในห้วงอารมณ์เดียวกันแหละ ตั้งแต่ทราบข่าวเยอร์เกน คล็อปป์ประกาศลาออกหลังจบฤดูกาลเมื่อวาน แม้จะผ่านมาหนึ่งวันเต็มๆ แต่ความรู้สึกจุกในอก หันไปทางไหนก็หน่วงหน่วงซึมๆ ยังคงวนเวียนอยู่ที่เดิมไม่มีทีท่าจะ มูฟออน ได้เลย ยิ่งหน้าฟีดมีแต่ข่าวของแกก็ยิ่งตอกย้ำว่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าลิเวอร์พูลกับเยอร์เกน คล็อปป์ใกล้จะต้องบอกลากันแล้ว ความจริงคล็อปป์ยังเหลือสัญญากับทีมอีก สอง ปีครึ่งครับ และเราวาดฝันกันไว้ว่ากลางปี สองพันยี่สิบหก ในวัยใกล้เกษียณ บอสคงลงจากตำแหน่งสวยๆ ส่วนเด็กหงส์แม้จะรู้ดีว่าไม่ช้าก็เร็ววันนั้นต้องมาถึง แต่อย่างน้อยๆไทม์ไลน์สองฤดูกาลกว่าๆ ก็ยังพอมีเวลาให้เตรียมตัวเตรียมใจ เก็บเกี่ยวตักตวงช่วงเวลาที่เหลือ ให้คุ้มค่าสุดเท่าที่จะทำได้ สำหรับแฟนลิเวอร์พูลคล็อปป์เปรียบเสมือน comfort zone ของพวกเราจริงๆนะ มองย้อนกลับไปตั้งแต่เริ่มสร้างทีมจากติดลบ ล้มลุกคลุกคลานมาด้วยกัน จนเครื่องจักรสีแดงเก่าๆพังๆ ค่อยๆ กลับมาเป็นรูปเป็นร่างอีกครั้ง รู้ตัวอีกทีเราได้สัมผัสความสำเร็จ ดื่มด่ำช่วงเวลาแห่งความสุข อาจไม่ได้ happy ending สมหวังทุกฤดูกาล แต่อย่างน้อยๆ trophy ใบแล้วใบเล่า ก็ถูกทยอยนำเข้าสโมสรไม่ขาดช่วง อีกอย่างเด็กหงส์ไม่ได้ยกย่องเชิดชูคล็อปป์เพราะความสำเร็จหรือถ้วยแชมป์เพียงอย่างเดียวนะ หากแต่ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง เรากลับหลงรักรอยยิ้ม ตัวตนอารมณ์ขัน passion และทุกอย่างที่ชายคนนี้เป็นครับ ช่วงเวลา เก้า ปีที่ผ่านมาไม่ว่าทีมจะทุกข์สุขดีร้าย ใครจะเข้ามาใครจะจากไป ขอแค่คล็อปยืนคุมทีมข้างสนาม เด็กหงส์เป็นอันอุ่นใจได้เสมอ ยิ่งปัจจุบันลิเวอร์พูล สองจุดศูนย์ กำลังไปได้สวย ไม่มีใครเอะใจฉุกคิดด้วยซ้ำว่านี่จะเป็นปีสุดท้ายของเยอร์เกน คล็อปป์แต่แล้วสิ่งที่แฟนบอลกลัวที่สุดก็เกิดขึ้น ผมจะออกจากลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้ ประโยคสั้นๆจากบิ๊กบอสชาวเยอรมันทำเอาเด็กหงส์ใจสั่นกันทั้งโลก ทุกอย่างดูกระทันหันไปหมด แฟนลิเวอร์พูลเหมือนคนอกหักทำอะไรไม่ถูก คำถามมากมายเกิดขึ้นในหัว ทำไมล่ะคล็อปต้องไม่จบแบบนี้สิ คุณเพิ่งต่อสัญญาไปนะ อย่างน้อยอยู่ให้ครบสัญญาก็ได้ แล้วลิเวอร์พูล สองจุดศูนย์ ล่ะ คุณจะทิ้งโปรเจกต์ดื้อๆเลยเหรอ ถ้าไม่ไหวลองพักสักปีแล้วกลับมาใหม่ดูไหม ที่ผ่านมาบอกลาผู้จัดการทีมนักเตะมาก็เยอะ แต่ไม่เคยมีครั้งไหนหนักหนาเท่าครั้งนี้ ทว่าท่ามกลางความรู้สึกมากมาย ไม่มีใครอธิบายเรื่องทั้งหมดได้ดีกว่าเยอร์เกน คล็อปป์ครับ ผมหมดพลังแล้วล่ะลิเวอร์พูล สองจุดศูนย์ ไม่ได้มีผมอยู่ในนั้น ถึงจุดหนึ่งผมจะทำงานไปตลอดไม่ได้ การบอกลากันตรงนี้ สโมสรจะได้มีเวลาหาคนมารับช่วงต่อ แม้จะใจหายแต่ในเมื่อบอสเลือกแล้ว เราคงทำได้เพียงยอมรับและเคารพการตัดสินใจของเขา อย่างน้อยๆ เก้า ปีที่ผ่านมา คล็อปทุ่มเทกายใจ มันสมองที่มีให้ลิเวอร์พูลหมดละ วันหนึ่งมาถึงจุดที่แกไม่ไหว เรี่ยวแรงไม่ได้แข่งขันเหมือนคนหนุ่ม การนำลาทีมพร้อมอธิบายตรงๆ บอกเราอีกครั้งว่าคล็อปซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองเสมอ อย่างไรก็ตามสำหรับเด็กหงส์ลองจินตนาการภาพฤดูกาลหน้าที่ลิเวอร์พูลจะไม่มีเยอร์เก้นคล็อปยืนคุมทีมข้างสนาม แค่คิดก็ใจหวิวๆแล้วครับ เราคงคิดถึงใครบางคนรีบวิ่งกลับเข้าห้องแต่งตัวช่วงพักครึ่ง คิดถึงบุคลิก character เจ๋งๆ ที่ไม่รู้จะหาคนแบบนี้ได้จากไหน คิดถึงชายร่างใหญ่ดูใจดีแต่ก็พร้อม fight เล่นบทโหดเพื่อทีมทุกครั้งที่มีปัญหา คิดถึงอ้อมกอดอุ่นๆ จากกุนซือที่นักเตะหลายคนยกให้เป็นพ่อคนที่สอง คิดถึง fist pump หลังจบเกมที่แฟนบอลอดทนรอไม่ยอมกลับบ้าน จากนี้ทุกอย่างจะกลายเป็นเพียงตำนานเรื่องเล่า ว่าครั้งหนึ่งลิเวอร์พูลเคยมีผู้จัดการทีมชื่อเยอร์เกนคล็อปถ้าจะขออะไรก่อนบันทึกหน้าสุดท้ายจะเดินทางไปถึง moment สั่งลาบอส อย่างแรกขอให้เข็มนาฬิกาห้วง ห้าหก เดือนต่อจากนี้ เดินช้าสุดเท่าที่จะช้าได้ อย่างน้อยร้อยกว่าวันยังมีอะไรให้เราทำเก็บเกี่ยวความทรงจำร่วมกันอีกเยอะ อีกอย่างถึงจะไปแล้วก็อย่าลืมกลับมาแอนฟิลด์บ้างล่ะบอส มานั่งบนสแตนให้เราหายคิดถึงก็ยังดี ถึงตรงนี้แม้จะยังทำใจ move on ไม่ได้ แต่ขอบคุณนะบอส ขอบคุณเรื่องราวระหว่างทาง ขอบคุณที่ทำเพื่อเราตลอด เก้า ปีเต็ม ขอบคุณนะเยอร์เกนคล็อป